สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ โดยที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพลโทอาวุธพุทธอำนวยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโอกาสนี้เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณได้มีการร่วมรับชมวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนานับประการของพระองค์ท่านตลอดระยะเวลาอันยาวนาน จากนั้นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยระบุว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนานใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงอุทิศกำลังพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ทรงตั้งพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการตามรอยพระยุคลบาทและทรงงานเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน และนอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมร่วมยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีก่อนที่จะร่วมกันลงนามแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะ